สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ กับหน้าที่ของนพรัตน์ภูริผลดำเนินรายการนะครับ ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ รายการนำเสนอข่าวการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และในวันนี้นะครับมีการส่งมอบในส่วนของเส้นทางคมนาคมและลานอเนกประสงค์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยผู้กับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับดำเนินการส่งมอบโครงการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมและลานอเนกประสงค์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้หนึ่ง งานก่อสร้างลานอเนกประสงค์ผิวแอดฟานติกคอนกรีตพื้นที่ สองพันสองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรสอง ปรับปรุงผิวทางจราจรลาดยางแอดฟานติกคอนกรีตกว้าง ห้า เมตร ไม่มีไหลทางระยะทาง แปดร้อย เมตร สาม ปรับปรุงผิวทางจราจรลาดยางแอดฟานติกคอนกรีตกว้าง ห้า เมตร ไม่มีไหลทางระยะทาง ห้าร้อยสามสิบ เมตร สี่ ปรับปรุงงานลานอเนกประสงค์ผิวคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตร สนามบินเฮลิคอปเตอร์ ณ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบสอง รักษาพระองค์ บ้านทุ่งพระ หมู่ที่สิบสี่ ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วอีกหนึ่งภารกิจนะครับในวันเดียวกันของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับโดยผู้กับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้ดำเนินการส่งมอบโครงการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมและลานอเนกประสงค์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง งานซ่อมลานอเนกประสงค์ผิวจราจรลาดยางแบบแอดฟานติกคอนกรีตขนาดพื้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร สอง งานซ่อมเส้นทางผิวจราจรลาดยางแบบแอดฟานคอนกรีตกว้าง ห้า เมตร ไม่มีไหลทางระยะทาง ห้าร้อยหกสิบ เมตร และ สาม งานซ่อมเส้นทางผิวจราจรลาดยางแบบแอดฟานคอนกรีตกว้าง ห้า เมตร ไม่มีไหลทางระยะทาง สี่ร้อยสิบ เมตรครับ ณ กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบสอง รักษาพระองค์ บ้านท่าเกษม หมู่ที่สอง ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นข่าวการส่งมอบโครงการเส้นทางคมนาคมนะครับ แล้วก็ในส่วนของลานอเนกประสงค์ประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับติดตามอัปเดตข่าวสารนะครับการปฏิบัติงานตามแผนงานของหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พวกเราเหล่านทพ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีร่วมกันเพื่อประชาชนไทย ป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง